ผมก็บอกถึงถึงเวลานั้นต้องบอกสกัดแล้วไงเพราะดูแล้วมันไม่รู้จะไล่มันไปถึงไหนแล้วเพราะผมคิดในใจว่าผมมั่นใจแล้วผมมีคาดไง
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าถ้าน้องเขาทำอะไรผมก็จะ control น้องเขาไว้ได้เพราะผมมีอาวุธอยู่
มีมีคนไล่ตามมาตั้งแต่หลังเรือนจำเขาว่า มันฆ่ามาหลายคนแล้วเขาว่าไล่มาตั้งแต่หลังเรือนจำ ผมก็คิดว่าเอ้าไล่มาตั้งแต่หลังเรือนจำทำไมไม่ถีบอืมตั้งแต่หลังเรือนจำผมก็ตัดสินใจว่าอ๋อสงสัยไม่มีคนถีบ ผมก็ตัดสินใจผมก็ไปเลยใจก็มาเลย ผมก็เลยตัดสินใจไปถีบแฮนด์มัน ถีบแฮนด์มันก็คือถีบปุ๊บมันจะเซไป เซไปอีกทางหนึ่งนั่นแหละครับมันก็ล้ม แต่ว่ามันไม่ล้มมันก็โดดข้าม พี ซี เอ็กซ์ ได้ ก็มีพี่เสื้อฟ้าเขามา ช่วยสกัดไว้ก็คือเขาจะมาหาผม สงสัยเขาจะแค้นเหรอครับก็เลยพากัน ต้อนไปทางหอนาฬิกา
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรกันมาครับก็ เห็นมันถือมีดอยู่ก็เลยลองลองดู ลองเข้าไปดูอย่างเงี้ยครับแต่ก็พี่น้อยแกบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้มันมันมีอาวุธมันเป็นฆาตกรอย่างเงี้ยครับ แกก็เลยบอกว่าหาอะไรยาวๆไล่ตีมันดีกว่าอย่างเงี้ยครับก็พอดีพี่น้อยแกไปเห็นพลั่วอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างครับแกเลยหยิบไม้อย่างเงี้ยครับ
ผมก็เลยวิ่งมาร้านสมใจนึกเพื่อจะหาอาวุธตะโกนไง
อืม
พี่เห็นไหมผมก็เลยจับขั้วสองอันมา
อ่า
แบ่งให้แก๊ปฟู้ดไปอันหนึ่ง
อ่า
ช่วงนั้นพอดีตะโกนว่าอย่าเข้ามาไอ้น้องที่เป็นผู้หญิงเข้ามาพอดีที่มันล็อกคอผมสองคนก็เลยวิ่งเข้าไปเพื่อจะชาร์จมันไงมันเลยเห็นพวกผมวิ่งมันก็เลยปล่อยออกไป
อืมอ่า อืม
นี่ผมพวกผมก็ต้อนมันไปเรื่อยไงไปถึงร้านยา
อ่าพอถึงร้านยาแล้วก็
ก็เจ้าหน้าที่มาสองคน
ไกลอยู่นะไกลอยู่นะ
ผมก็ต้อนไว้ก็ตะโกนบอกว่าระวังข้างหน้าให้ให้ไอ้มูลนิธิหรืออะไรไปประกาศข้างหน้าก่อนเพราะว่าเขาไม่รู้เหตุการณ์ไงเพราะเกิดมันเป็นล็อกคอเป็นตัวประกันเนี่ย
อืม อืม
ผมก็ตะโกนไปเรื่อยบอกให้
มูลนิธิก็อ้อมไปกักไว้ก่อนฝั่ง
แค่ผมก็อ้อมไปถึงร้านยา
อืม
อ่ารู้สึกว่าเจ้าหน้าที่สองคนมา
ตำรวจมาถึงสองสองนาย
ตำรวจสองคนเหตุการณ์มันเริ่มเข้าที่แล้วคือคนล้อมไปหมดแล้ว
อ่า
ก็ก็รู้สึกดีนะครับที่อย่างน้อยเราก็หยุดมันได้ตรงนี้ดีให้กว่าให้มันไปหาคนอื่นอีกนะครับ
ถ้าวันนั้นผมไม่ไปนะ ถ้าจะมีรายต่อไปผมก็คิดอยู่ว่าทำไมผมไม่ไป ถ้าผมไปอย่างนี้ คงจะไม่มีรายต่อไปแล้วผมมั่นใจอยู่แล้ว
คิดคิดแต่เรื่องอย่างนี้อย่างเดียว
ใช่ครับผมคิดว่าจะหยุดมันให้ได้
ว่าว่า
ก็คือยังไงผมจะถีบมันให้ได้ครับ
ผมนับถือน้ำใจน้องเขามากถ้าผมไม่ตะโกนถ้าน้องเขาไม่มาผมก็ไม่สามารถที่จะทานได้